สบายดี สบายดี สบายดีเด้อ ลูกหลานหมดทุกผู้ทุกคน กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ข้าวนำยายเด้อ ต้มไข่เป็ด แจ่วจ้ำแม่หมอน บ่ได้ยาก พริกป่นแม็กกี้ใส่ จบ ตาเมฆกินบ่เมฆ กินไข่บ่ลูก มา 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 แซ่บแซ่บ ไข่นี่ก็ต้มไว้แต่เมื่อวาน เข้าตู้เย็นเมี้ยนมาอุ่นอีก ห้าลูก 40 บาท ไข่เป็ดอยู่ลาว มาแล้วจะโทรอยู่ปั๊มน้ำมันนะ ตอนโทรกินอยู่ปั๊มน้ำมัน จกถ่านบ่มื้อนี้ จกถ่านบ่มื้อนี้ ดึงลงในเสือฮะ โกะขึ้นอยู่ เอาเงินน่ะ ไป กินบ่เนี่ย กินบ่ข้าวเนี่ย หึ บ่อยากเด้อเนาะ กินหลายเติบบ่มื้อเช้านี่ หึ บักหลากินข้าวหลายเติบบ่เช้านี่
สามสี่คำ บ่หลายปานใด
เอ้ย สามสี่คำหนึ่ง เอ้ย ไม้สิทางตาเนี่ยนะ ไม้แหลมๆ นี่ ไม้แหลมๆ นี่
นี่ตับ
หึ ตับ กินบ่นี่ ยายสติเอ้ย มันสิแทงตาเจ้า แม่เอาถิ่มอย่าให้ ไม้น่ะ ให้เอาไม้ในมือถิ่ม มานี่ มีนี่ กินนี่ เอา ตับไก่นี่ เอา เอาลูก เอา
เล่นแม่ กินเล่น เอาให้เรากิน
เอา กินเล่นบ่ เอา เอา กินเล่นก็กิน เอา มากินจะให้อะ หาญาติใหม่เพิ่น มันสิแทงตาใหม่แหลมๆ ใหม่ตามนะฮะ หันหันหัน
ไม่เห็นมีโฆษณาเลย หรือมันอยู่ท้ายๆ เออ หรือมันอยู่ท้ายๆถ้าโฆษณาท้ายๆก็ใช่อยู่ใช่ไหม
แกงก็ไม่เลยสิ
บ่ายถึงแก
เออ ตอนบ่ายจังกินแกงหน่อไม้นะ
มันเศร้าคนครบยังวะ วิธีการ กินไม่หมด
ผักปังเนี่ยเขาบ่ซื้อกินจักเถื่อนะมันเป็นอย่าง
มันเป็นเมือกๆอะไร
เป็นเมือกๆอ่ะ
กินแล้วมันถ่ายดีแม่กินไปเถอะ
ฮะเป็นได้ได
มันถ่ายดีไง
แม่นบอกบ่เคยกินจักเถื่อเลย
ระบบขับถ่ายปกติกินผักมันก็ดีแล้วกินอันนี้มันก็ยิ่งดีเลย
ผักปังนี่นะ
อืม
แซ่บได้
มา บ่ได้ซื้อกินจักเถื่อ เขาจ่าค้าให้บ่ว่ามันเป็นยางมันเมือกมันกิน <laughs> มัน5,000เนี่ย
สุกี้
เป็นไรอ่ะอูอีอูอี ลมเสียลมเสีย
แบบนั้นอยากกินนมเออเออนั่นน่ะ
คันเรื่องไอ้หูอ่ะ
ฮันฮันเน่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 
อ้าว
เน่เป็นเห็ดเอง
เออ
นิ้วนิ้วนิ้ว
นิ้วมันไปนี่ใช่ไหมนิ้วมันไปเกี่ยว
อยากกินนมได้แบบนี้เออ
นมนมนม
แบบนั้นแหละ
นมอยู่ไหนนมนม
เอาน้ำเอาน้ำเอาเต้ามาสิเอาน้ำให้กิน
เออ
นมนมนม
ให้มันดูได้มันเจ้าฮะ
เอาน้ำเอาน้ำ FC ยังบอกเอาน้ำเอากินน้ำ
อืม
นมนมนมเร็วเร็วเร็ว
พอพอทำนะ
อยากกินนม
ล้างซะก่อน อืม
กินน้ำกินน้ำ
ให้เพิ่นดูน้ำให้แหละ กินข้าวน้อยเดียวสามคำห้ามกินนม ไปโทษก่อน
เอ้าอ้นไม่มีโฆษณาเลย
เหรอ ไม่มีเหรอ
ไม่มีพี่ไม่เห็นเลยเนี่ยจบก็จบเฉยๆเลย
งั้นบอก
ลืมใส่เปล่า
ไม่ลืม
มันไม่ทันขึ้นมั้ง
นะ
ยังเธอก็ขึ้นยังเธอก็บ่ขึ้นนะ
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะเนี่ย มันอยู่ตรงไหน
ของแม่มื้อเช้านี่ขึ้นนะ
หันไปมันก็ไม่ได้มี ดูได้ใช่ไหม
นอนกินไปไปนอนไป ไปนอนนอนค่ะ
โอ้ วางไปตั้งเยอะ
ได้ไหม
โฆษณาบ่ขึ้นให้เลย
มันดูรู้เลยใช่ไหม มันเราใส่ไปอีกได้ไหมไม่ได้ อ๋อเสียดายเนาะ
เดี๋ยวจะเป็นหยังบางคลิปมัน ค่อยอยากเบิ่งอันคอมเมนต์นะมันบ่เห็นนะมันเป็นอะไรนะ
เออบางทีมันก็ปิดไม่รู้ YouTube มันเหมือนลวนๆมันระบบมันอะไร
อยากเบิ่งว่า FC
มันก็ปิดคอมเมนต์เราไปเฉยๆใช่ไหมปิดเอง
มันบ่ได้บอกว่าปิดคอมเมนต์มันบ่เห็นเฉยๆเขาอยากคอมเมนต์แล้วหลังเทื่อ FC เพิ่นสิเม่นมาบ่ได้เฮาอยากตอบนะเฮาเลยบ่ได้ตอบเลย
มันมีอย่างนี้ด้วยนะแม่ชุดหลังๆอ่ะมันอยู่ลึกแม่ต้องเลื่อนขึ้น กดไปน่ะมันเหมือนไม่เห็นใช่ป่ะ
แม่น
แม่งเลื่อน
เลื่อนขึ้นนี่บอก
ตอนแรกหนูก็ไม่รู้เอ้ากดเข้าไปทำไมไม่เห็นคอมเมนต์เลยวะ ก็เลยมือไปโดนมันมือไปโดนแล้วมันเลื่อนมันอยู่ข้างล่าง
เออ
มันอยู่ลึก เออหนูก็งงกับมัน
เอออยากคอมเมนต์เห็นสองคลิปแล้วบ่เห็นคอมเมนต์เนี่ย
แม่กดเข้าไปในคอมเมนต์ปั๊บไอ้คอมเมนต์ที่สองอะนะกดเข้าไปเลื่อนขึ้น
ได้เห็นบ่บัด
เห็น
เออเบิ่งสิลองเบิ่ง
ตอนแรกหนูก็เอ๊ะทำไมมันไม่เห็นเลยวะ
เขาอยากคอมเมนต์ตอบ FC นะเฮาเลยบ่ได้ตอบอิหยังเลย นี่คือเพิ่นเม่นมาดีๆเนาะ แต่จะเว้านำลูกนำหลานนั่นแหละ
หิวแล้วก็รอก่อนเด้อ
นี่นะ
บ่ได้กินกาแฟบ่ตอนเช้า
หัวเหรอ ไม่หรอก
กินกาแฟกินชายังบ่
ไม่ได้กินแบบเช้าก่อนข้าวงั้นเพราะว่า
ยันมาตื่นมาแล้วกินกาแฟแล้วบ่อยากข้าวเช้า
เพราะเออคือแรกๆหนูก็ทำแบบนี้แหละแล้วทำไปทำมามันเป็นกรดไหลย้อน
ตอนนี้เราบ่ได้กินแล้วมันบ่
ก็กินเป็นหลังเอา ถ้าอยากกินก็กินเป็นหลังอาหารเอาอย่างเงี้ยแบบ
เออ
กินข้าวอะไรก่อนไป
กินข้าวก่อน
เป็นกรดไหลย้อนแบบรุนแรงเลยแหละ
หน่อไม้ต้ม
เฮ็ดแจ่วกะปิอันนี้ไม่ต้ม หรือว่ากินกับป่นกบโลดบ่
ก็กดกบ
เฮ็ดแจ่วจ้ำต่างหากนะ จ้ำแจ่วกะปิน้ำป่นกบแน่ แซ่บหมดบ่กะปิ
แจ่วกะปิข้อยเฮ็ดมันบ่แซ่บ มันมนได้แซ่บ
เอาก็ตำใส่กระเทียม ใส่น้ำตาล บีบมะนาวใส่ แจ่วกะปินะ ก็แค่นั้น ชิดน้ำปลาใส่ เนี่ย เนี่ย จำนั่นไง
มีน้อยก็ทอดกรอบที่วะเลยอะ ที่หลีด
ไป
น้อย
ช่องสวรรค์
เพิ่นก็ซื้อแมงจิหล่อ เห็นอยู่เพิ่นขัวแมงจิหล่อกินคลิปเพิ่น
เออ ประวัติขัวเหลืองเลยอะ
ขัวจิหล่อใส่สมุนไพร <laughs> หัวกรอบเพิ่น สมุนไพรใบมะกรูด
คอมเมนต์นี้บอก เขากินอย่างพอเพียงต่างหาก ไม่ใช่ขี้เหนียว เงินทองหายาก คอมเมนต์ช่องที่พ่อหวาน
ก็แม่นนะ
ถ้าไม่ประหยัดก็อยู่ประเทศนี้ไม่ได้
เป็นหยังบ่ได้ ตัวมีเงินก็ซื้อกิน หยังยังซื้อกิน มันเป็นหยังสิบ่ได้ ก็บ่ต้องประหยัดนะ คันมีเงินเนาะ
ไอ้คอมเมนต์นี้บอกเก็บเงินไว้ซื้อทองให้เมียสิ
ต้องประวัติหรอก
กินขี้ถี่ขนาดเนาะ บ้านนี้ กินขี้เหนียวแบบนี้ชีวิตจะรวยแล้วนะ
<laughs> อ่ะ คลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ
ที่หล่อก็ว่า
โอเค บาย
หลายคนดูหลายคนคอมเมนต์
เออ หลายดูหลายคน แต่ส่วนมากมัน